สาวๆ ท่านไหนที่ชอบโพสต์รูปและข้อมูลส่วนตัวไว้ในสื่อออนไลน์อย่าง Facebook ต้องระวังค่ะ เพราะภัยรอบตัววันนี้เกิดขึ้นกับหญิงสาวรายหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ มีผู้ไม่ประสงค์ดีเอาข้อมูลส่วนตัวของเธอไปแอบอ้างและโพสต์ขายบริการทางเพศบนอินเทอร์เน็ต จนเธอถูกคุกคามอย่างหนักจากคนที่มาติดต่อขอซื้อบริการ
ทำการโพสต์ทำการส่งข้อความมาด่าโพสต์มาเม้
ค่ะ
มใน Facebook แล้วก็มีการเอาไปโพสต์ขายตัว
ก็คือ
ให้ที่อยู่ให้เบอร์โทรศัพท์จริง
เบอร์จริง คุณกันตวดีนิสานพายุหรือคุณเปิ้ล ถูกคุกคามอย่างหนักจากผู้ไม่หวังดี เข้ามาปลอม Facebook นำข้อมูลส่วนตัวทั้งภาพ ชื่อ เบอร์โทรติดต่อ แล้วเอาไปประกาศขายบริการทางเพศผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เหตุการณ์ที่โดนคุกคามมีอะไรบ้างคะ
ก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามา
อือฮึ
ก็เหมือนขอซื้อบริการเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เหมือนทางนู้นไปคุยไว้ว่ายังไงตกลงอะไรกันอย่างนี้เรียบร้อย
ที่ร้ายคือผู้ไม่หวังดีแอบแฝงเป็นตัวเธอในเฟซปลอมที่สร้างขึ้น แล้วตกลงขายบริการทางเพศ โดยให้เบอร์โทรศัพท์คุณเปิ้ลไว้ แล้วผลที่ตามมาจากที่เขาทำอันนี้คืออะไรบ้าง
คือก็มีผู้ชายโทรมาติดต่อเรา
อือฮึ
ว่าทำไมทักข้อความไปทำไมคุณไม่ตอบเขาไปคุยยังไงกับผู้ชายก็ไม่ทราบนะคะว่าไปคุยว่ายังไงแต่ว่ามีผู้ชายโทรมาว่าทำไมไม่ตอบเฟซนัดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
อะฮะ อ๋อ แล้วอันไหนที่เราคิดว่าหนักที่สุดอะคะที่คืออันไหน
หนักที่สุดคือการเนี่ยตัดต่อรูปภาพ
อืม
มีการเอารูปภาพแบบว่า
อือฮึๆๆ
แก้ผ้า
ค่ะ
เอามาผสมกับเรา
อะฮะว่าเป็นเราอย่างงี้
ใช่ภาพลามกอนาจารให้ตีเป็นเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วไปโพสต์ในเฟซเขา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นับเป็นเรื่องราวที่ทำให้เธอรู้สึกแย่ที่สุดในชีวิต
รู้สึกแย่มาก
อือฮึ
แบบว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากที่สุดในชีวิตที่เคยเจอมา
อือฮึ
ไม่เคยโดนด่าขนาดนี้เลย คือแบบ มันคือข้อมูลเราอะ
อือฮึ
แบบมันทำให้เราแบบว่าเสียสุขภาพจิตอะ
เบื้องต้น เธอได้รวบรวมหลักฐานเข้าร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น ถูกปลอมเฟซแล้วเอาไปประกาศขายตัว นี่เป็นอุทาหรณ์ถึงอันตรายจากการนำข้อมูลส่วนตัว ทั้งชื่อ เบอร์โทร และที่อยู่จริง ลงในสื่อออนไลน์อย่าง Facebook วันนี้เรามีคำแนะนำจากพลตำรวจเอกสมพรแดงดี รองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อใช้สื่อออนไลน์อย่างปลอดภัยค่ะ
ในส่วนของผู้ใช้เนี่ย ต้องระมัดระวังอยู่แล้วล่ะครับการใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะโดนกับคนที่เปิดเป็นสาธารณะ หรือไม่ก็อาจจะมีกรณี ขุ่นข้องหมองใจกับใครเป็นการส่วนตัวนะครับถ้าโดยปกติทั่วไปนี่จะใช้ปกติ ทั่วไปธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็ไม่น่าจะโดน สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าอย่าเปิด เฟซบุ๊กเนี่ยเป็นสาธารณะเลย ก็ไม่รู้คนร้ายจะเข้ามาแอดเราตอนไหน โดยปกติเนี่ย Facebook เขาไม่ค่อยใช้ชื่อจริงกันหรอกงั้นอย่าเอาชีวิตจริงไปปนก็อาจจะมีภัยมาถึงตัว ส่วนหนึ่งก็สกรีนพอสมควรที่คนที่เราจะเข้ามาเป็นมิตรเป็นเพื่อน ควรจะรู้ที่มาที่ไปว่าเป็นใครไม่ใช่รับไปเรื่อย
การใช้สื่อออนไลน์อย่าง Facebook เป็นเหมือนดาบสองคมค่ะ บางคนใช้เพื่อความบันเทิงใช้ในเชิงสร้างสรรค์ แต่ก็มีบางคนที่ใช้เป็นเครื่องมือในการทำร้ายผู้อื่น เพราะฉะนั้นเราไม่ควรใส่ข้อมูลส่วนตัวของเราลงบนอินเทอร์เน็ต เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการนำไปแอบอ้างโดยผู้ไม่หวังดีค่ะ